ครับผมสวัสดีทุกคนครับเช้าวันนี้เป็นวันที่ผมได้ทำบุญเลี้ยงพระนะครับตามศาสนพิธีในเรื่องของการที่จะ
เอานี้เอา
ขึ้นบ้านใหม่นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่า รูปแบบประเพณีแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำเป็นเครื่องเซ่นไหว้รวมถึง เนี่ยครับ หลายท่านไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือเปล่านะครับผมก็ ประเพณีแถวบ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวผมที่บ้านผมบ้านเกิดผมจะเป็นลาวนะครับจะไม่ได้รู้ประเพณีนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะมาถามพราหมณ์ก่อนนะครับว่าสิ่งต่างๆที่วางอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นอะไร
เขาทำเพื่ออะไรวะ เรียนตะการใบเกิดทำเพื่ออะไร
มีความหมายแบบไหนมันจะส่งผลต่อผู้อยู่อาศัยอย่างไร
เออใช่
นะพราหมณ์ปัจจุบันก็จะเป็นพราหมณ์ที่แบบ สมัยใหม่ด้วยนะครับเป็นพราหมณ์ที่อายุยังน้อยๆอยู่นะครับแต่ว่าท่านก็ มีความชำนาญในเรื่องของ การทำศาสนาพิธีในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่แล้วก็พิธีต่างๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามพราหมณ์กันครับสวัสดีหมอพราหมณ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
วันนี้ ก็ได้รับเกียรติแล้วก็ มีความยินดีนะครับที่พราหมณ์ได้มาทำพิธีให้3 วันแล้ว
ครับครับ
วันนี้ก็
3 วันแล้วครับ
สังเกตจากหน้าตานี้แบบนอนไม่ได้เต็มอิ่มเท่าไหร่
ที่ 7 ไม่เต็มอิ่มเลยครับเมื่อคืนก็นอนดึกตี 2
<laughs> ทั้ง จัดนั่นจัดนี่เนาะเอาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนไอ้ข้างบนที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันยังไงครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้
ครับ คือ ตรงเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าถ้าอย่างภาษาไทยกลางๆก็คือเหมือนว่าเป็นร้าน สำหรับ บูชาเทวดานะครับมาอัญเชิญเทวดา
ครับผม
นะในทางภาษาเขมรเขาจะเรียกว่าเรียนตะกาลเนาะนะครับมาหลักๆก็คือสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือจะมีฟูกมีหมอน
เรียนตะกร้า ครับ ผูกกับหมอนตรงนี้
นะครับหมอนครับมี ร่มนะครับกางกั้นนะครับตรงนั้นแหละคือมีความเชื่อว่าเพื่อเป็นการเวลาเชิญ
ครับ
เทพเทวดาลงมานะครับมาท่านก็จะมาประทับอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็จะมี
อ๋อ
ผ้าไหมในการรองรับด้วยนะครับในการรับเป็นเครื่องบูชานะแต่บางพื้นที่ก็ไม่มีนะครับผ้าไหม
มี เครื่องบูชา ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับมันมีผ้าไหม
ครับก็ขึ้นอยู่กับสถานะของทางเจ้าภาพด้วย ว่ามี กำลังพอที่จะหาได้ไหมนะครับนะเพราะว่าเป็นที่ทราบกันว่าผ้าไหมก็แพง
ครับ ก็ราคาสูงนะครับเนาะ
นะครับแล้วก็ถัดลงมาอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่อง เรียกว่า ตั้งครูนะครับ ของพราหมณ์เองนะครับ
ครับผม
ซึ่ง ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะพราหมณ์บางคนบางท่านก็ไม่มี
เขาเรียกว่าเป็นการบูชาครูเนาะพราหมณ์เนาะ
นะครับ ครับเป็นการบูชาครูนะครับเป็นการตั้งครูก็จะประกอบนะครับมีน้ำส้มน้ำอัดลมนะครับ มีเบียร์มีเหล้าขาวนะครับมี หลักๆอันนี้คือจะขาดไม่ได้คือข้าวสาร1ถ้วยนะครับก็จะมีกรวย 5เทียน2เล่มแล้วก็เงิน24
ครับ
บาท นะครับอันนี้ก็คือจะ
ครับผม
ต้องมีนะครับในส่วนของผม
สมัยอดีตเนี่ยน่าจะเป็นพวกเหล้าสาโทเนาะแต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วเนาะ
ครับครับประมาณนั้น ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับเอาทางความสะดวก
ก็เลยเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ
ส่วนข้างล่างนี่ก็คือจะเป็นทรายนะครับทรายนี่ก็คือ ทุกงานมงคลนะครับงานมงคลนะครับหรือแม้แต่อย่างงานศพแถวทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อมีร้านเทวดาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ เจดีย์ทรายนะครับเจดีย์ทรายนี่คือ หลากหลายแต่ละท้องถิ่นนะความเชื่อก็แตกต่างกันนะบางพื้นที่ก็เรียกว่าเพื่อไว้เป็นการ
อืม
บูชานะครับนะพระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ
ครับผม
ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
นะครับนะซึ่งบางพื้นที่ก็จะมี หญ้าคา8ต้น นะครับหญ้าคา8ต้นนะแต่ฝั่งทางบัวเชษเราจะไม่มี
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับจะมีแค่กรวย5แล้วก็เทียน2เล่ม
อืมส่วนในเรื่องของ
นะครับ
ข้าวต้มขนมพวกนี้มันมีความหมายอะไรไหมครับ
อันนี้นะครับคือถ้า ทางนี้ก็ เขาเรียกว่าบายสีจานนะครับเนาะมันจะมีบายสีก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือบายสีจานนะครับก็จะมีอยู่
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับกล้วย4นะครับข้าวต้ม4นะครับก็คือเหมือนเป็นการนั่นแหละครับอย่างที่ทราบกันว่าเป็นการบูชาเทวดา
อืม ครับ
นะครับทั้งในชุดเนี้ยเครื่องทรงเนี้ยทั้งหมดนะครับจัดเป็นการต้อนรับเทวดานะครับอย่างผลไม้เครื่องพลี
ครับ ครับผม อืม
อันนี้ก็มีเฉพาะงานนะครับนะมีเฉพาะงานที่เราจะให้มีเตรียมผลไม้นะครับขนมของหวาน
อืม ครับ
นะครับเพื่อเป็นการ ต้อนรับนะครับเป็นการบูชาเทพเทวดานะครับ
อืม
แต่ถ้าอย่างงานศพเราจะไม่มีพวกนี้
อืม
นะครับเราจะไม่มีเลย
มงคลกับงานศพก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ
ครับ ครับก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
แต่ละงานก็จะ มีความหมายแตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเป็นงานมงคลก็จะเป็นสิ่งที่เรามงคลอย่างเช่น
ครับก็มีความหมายแตกต่างกันออกไป ครับ
อย่างเช่นทองหยิบทองหยอด
ทองหยิบทองหยอดครับ
ความหมายมันก็เป็นอยู่แล้วเงี้ยเนาะ
ใช่ครับนะก็เพื่อความทองเนาะคำว่าทองก็ตรงตัวครับ
อืม ครับผม อืม
แล้วก็ผลไม้9อย่างนะครับขนมของหวาน9อย่าง
อืม ครับผม
นะครับ
แล้วไอ้ชั้นเขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ในการ อันนี้เหรอครับใบสีต้นครับ
บายสีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร บายสีต้น
อันนี้ก็คือใบสีต้นนะครับ
ครับผม
ใบสีต้นก็
ต้องมีกี่ชั้นครับ
มีตั้งแต่นะครับ3 5 7 9นะครับนะแล้วแต่รูปแบบงานด้วยครับ
อืม ครับผม
แล้วแต่รูปแบบงานอย่างตรงนี้นะครับคือผมทำ7ชั้นนะครับนะจะทำ7ชั้น
อืม
นะ บางงานก็ทำทุกชั้นเลยครับนะตั้งแต่3ชั้น5ชั้น7ชั้น9ชั้นคือตั้งเรียงกันเลย
ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
นะครับตั้งเรียงกันเลยไล่ลำดับไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับนะแล้วก็ข้างล่างนี่คือที่เห็นอยู่หน้าใบสีต้นคือจะเป็นใบสีถาด
อันนี้บายสีถาด
นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเฉพาะของ อีสานใต้เราเหมือนกันนะครับอีสานใต้โดยเฉพาะสุรินทร์เรา
ครับ อืม
นะครับสุรินทร์ใบสีถาดก็แต่ละที่จะแตกต่างกันออกไปนะครับบางพื้นที่ก็
ครับ
เอาคล้ายๆว่า อะไรนะ ก็มีเป็นถาดนะครับแต่ทางนี้คือเพื่อ เป็นการให้ดูดีหน่อยนะครับก็เลยใช้เป็นขันโตกนะครับขันโตกนะใบสีถาด
อืมครับผม เหตุผลพวกนี้มีอะไรไหมครับเช่นข้าวตอกอย่างเช่นดอกไม้อะไรต่างๆมันมีเหตุผลอะไรไหมครับ
ข้าวตอกเนี่ยนะครับคือมันเป็นเครื่องที่ เป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับประเพณี อีสานเรามาช้านานนะครับนะมาช้านานโดยงานมงคลทุกอย่างนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการทำบายศรีอะไรก็แล้วแต่ทางอีสานเราก็คือจะใช้ข้าวตอกในการประดับนะครับ
ครับ ครับ
ในการประดับเปรียบเสมือนเป็นการเหมือนว่าเป็นดอกไม้ทิพย์นะครับขาวบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ
มีมาช้านานนะครับเนาะ ขออนุญาตเชิญพามาด้านนี้หน่อยครับด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ตรงนี้นี่จะมี รอบบ้านเลยเนาะครับน้องพามพ่อพาม
ครับอันนี้ก็คือเรียกว่า ร้านบูชา เทวดาทั้ง8ทิศนะครับเป็นร้านบูชาเทวดาทั้ง8ทิศก็คือจะมีอยู่8มุม
ครับผม ครับผม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือจะทำในเฉพาะงานมงคลเท่านั้น
ครับผม
นะครับที่จะมีร้าน8ทิศ นะครับมา ก็จะมีครับจะมีกระทงนะครับกระทงสามเหลี่ยมนะครับมาข้างในเราก็ใส่ผลไม้รากไม้ขนมนมเนยนะครับแล้วแต่เราจะใส่
ก็ ครับ
เข้าไปก็มีกรวย นะครับนะแล้วก็มีอันนี้เรียกว่าปากชามนี่คือจะเป็นปากชามของ
กล้วยธูปเทียนดอกไม้ อันนี้ปากชาม
เขมรเรานะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับปากชามของคนภาคกลางนะครับมาถ้าภาคกลางก็จะไปอีกแบบนะครับถ้าลงมาก็ทรายอย่างที่บอกนะครับมาทรายก็เหมือนที่ผมอธิบายไปตอนต้นนั้นแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีกระบอกน้ำนะครับ
อันนี้กระบอกน้ำใช่ไหมครับ
นะใช่ครับกระบอกน้ำจะมีน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อ
นะครับนะถ้าสมัยปัจจุบันก็ง่ายๆก็คือใส่ขวด M100 นะครับหรือขวดลิโพแต่นี่คือเราก็ยังคงความเป็นโบราณนะครับโดยการใส่กระบอกไม้ไผ่
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมรูปแบบเดิมๆอันนี้จะต้องมีรอบบ้านใช่ไหมครับ
ใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ ครับ ใช่ครับต้องมีรอบบ้านเลยครับ
รอบบ้านเลย
อย่างถ้าเราจะทำบุญแบบที่ดินทั้งหมดเราก็ต้อง ปักนะครับรอบที่ดินเลยนะครับแต่ถ้าเราทำแค่บุญบ้านนะครับเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คืออันนี้คือราชวัตร
ก็จะรอบบ้าน
นะครับมาราชวัตรนะครับ
ราชวัตร
นี่เหมือนกันนี่
มีความหมายยังไงครับ
ราชวัตรนี่ก็คือเหมือนว่าเป็นการ กางกั้นนะครับนะกางกั้นเป็นกำแพงคล้ายๆเปรียบประดุจเหมือนเป็นการ เหมือนกำแพงนะครับนะกางกั้นครับสิ่งชั่วร้ายไม่ดีต่างๆครับประมาณนั้น
ป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีประมาณนั้นไหมครับ ครับผม
ครับ
แปดต้นจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
รอบบ้าน เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่างเลยทั้ง8ทิศแบบนี้เหมือนกันเลย
แล้วก็ เสาที่ทำเนี่ยจำเป็นต้องเป็นต้นกล้วยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่จำเป็นครับนะไม่จำเป็นครับนะจะเป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้ครับอะไรก็ได้
ไม่จำเป็น แต่อันนี้คือเราหาได้ง่ายเนาะก็เลยจำเป็นต้องเอาเป็นต้นกล้วย
ครับ ครับหาได้ง่ายคือ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าในกรณีท่านเป็นเสาปูนนั้นก็แล้วแต่
นั่นก็อีกกรณีหนึ่งครับถ้าแบบจะทำแบบมั่นคงถาวรก็
อันนี้มันง่ายสุดแล้ว
เป็นเสาเป็นเหล็กก็ได้ครับเป็นแล้วแต่เลย
อันนี้ก็จะมีรอบบ้านแล้วก็จะมีสายสิญจน์
ครับมีสายสิญจน์โยงครับ
ผูกโยงไปไว้ บริเวณศาสนพิธีด้านในนะครับ
ครับแล้วก็สายสิญจน์นี่ก็จะโยงไปที่จุดที่พระสงฆ์ประกอบพิธี
เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ
ครับ
ภายในศาสนพิธีด้านในครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมีทั้งพิธีพราหมณ์แล้วก็พิธีสงฆ์นะครับช่วงแรกก็จะเป็นในเรื่องของพิธีพราหมณ์จะเป็นในเรื่องของการ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีสายโยงไปเรื่อยๆครับรอบบ้าน8ทิศ ตรงนี้ครับตรงนี้ขออนุญาตพราหมณ์ดูตรงนี้ก่อนนะ
อ๋อครับ
ยังไงตรงนี้
นี่คือเป็น กระเชอนะครับกระเชอก็จะมีข้าวเปลือก
อืมอืม อืม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกพิธีกรรมนะครับของ อีสานใต้เราหรือโดยเฉพาะเขตอำเภอบัวเชษฐ์เนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องมีจะขาดไม่ได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่มงคลอวมงคลขึ้นบ้านงานแต่งงานบวช
อืม
นะครับหรือแม้แต่งานศพนะครับก็ต้องมีซึ่งในนี้ก็จะมีกระเชอครับมีข้าวเปลือกแล้วก็มีเรียกว่า
ครับอืม ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ขวานนะครับ
อืม อืมอืม
มีหัวขวานนะครับ
อืม
อันหนึ่งแล้วก็มีหินนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ฝานี่ปิดไว้นี่ก็คือเป็น เรียก อะไรนะกรุบเรียกเนี่ยอะไรนะ ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรที่มันอยู่กับต้นครั่งครับใช่
อืมอ๋อ
ปิดครั่งไว้นะครับ
อืม
ครั่งคือถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยเขาจะเรียกว่าไอเลียก นะไอเลียกก็คือ
อืม
มันจะมาพ้องกับคำว่าเวลามีทรัพย์สมบัติเนี่ยให้รู้จัก เรียกนะเรียกก็คือเหมือนการซ่อน
ครับผมอืม
ให้รู้จักการซ่อนในที่รู้จักเก็บออมนะครับมาเก็บครับ
ภาษาปัจจุบันก็เป็นการเก็บออมอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นี่คือนี่ครับนี่คือครั่งนะครับหรือไอเลียก
อืม อ๋อ
นะไอเลียก
อ๋อนี่เป็นคลั่งเนาะ
ไอเลียกครับแต่มันก็จะไปพ้องกับคำเขมรที่ว่าเรียก
อืม อืม
เรียกนะให้รู้จักซ่อนเก็บออมเก็บหอมรอมริบนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นที่มาครับ
อืม แบบนั้นใช่ไหมครับ อืม โอเคต่อไปเราไปดูตรงขั้นบันไดขั้นบันไดเนี่ยทำไมต้องมีพลูมีหมากอะไรอย่างนี้
นี่ก็เป็นการบูชา ครับ ข้ามบันไดนี้มีหมากมีพลูเหมือนเป็นการ
อืม อืม
เส้นนะครับเส้นไหว้
ครับผม อืม
บันไดนะครับเพราะเราก็เชื่อว่า
ครับอืม
ครับบันไดเราขึ้นลงนะครับมาสถานที่ที่ทำให้เรา
อืม อืม
ขึ้นสู่บ้านนะครับเราก็ต้องมีการเส้นไหว้
อืมครับผม
ขอทางเขาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม ขึ้นมาด้านบนครับ
ที่ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านนะครับซ้ายขวาก็จะมีบายสีอีกแล้วนะครับ
ครับอันนี้ก็เหมือนข้างล่างเลยครับนะครับผล เครื่องประดับบายสีต้นนะจะเป็น5ชั้นครับตัวนี้
บายสีต้นกับบายสี
บายสีถาด
ถาดนะครับแต่ตรงนี้จะใช้เป็นกระเชอเนาะ
ครับ ครับจะเป็นกระเชอแทนนะครับ
หรืออาจจะเป็นถาดก็ได้แต่ก็แล้วแต่
ครับ
ความสะดวกของเจ้าภาพ
แล้วแต่ความสะดวกครับ
ภายใน ตรงนี้จะเป็นพิธีพราหมณ์นะครับพิธีพราหมณ์จะ
ครับนี่
เป็นออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับแต่ละพื้นที่เหมือนกันไหมครับคุณพ่อพราหมณ์
ครับ นี่ ไม่เหมือนกันครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับมาระเบียบพิธีหรือแม้แต่
ไม่เหมือนกัน อืม
หลายอย่างนะครับจะแตกต่างถึงแม้ว่าอย่างอำเภอสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยแต่ละอำเภอก็แตกต่างกันออกไป
อืม ครับผม
นะครับ แตกต่างกันออกไปอีกครับ
ตรงไหนที่
หลักๆคือแต่สิ่งหนึ่งที่จะมีเหมือนกันเลยนะครับนั่นก็คือที่เห็นตั้งอยู่ตรงกลางนี้นะครับนะเรียกว่า
ครับ
ฉลอมนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าเนาะ
ชะลอม อืม
นะครับเขมรเราก็เรียกได้หลายแบบนะจะเป็นจรามเป็นประตวล
ครับ
นะครับนะอะไรก็ได้นะครับแต่ซึ่งข้างในเนี้ยนะครับก็จะมีอยู่เครื่อง
อืม
นะบูชานะครับนะก็จะมี
ครับ ผ้าขาวข้าวต้ม
เราก็จะมีผ้าขาวผืนหนึ่งมีเหล้ามีเบียร์มีน้ำส้มนะครับมามีข้าวสารนะครับมีข้าวต้มมัด
ครับ
นะครับแล้วก็มีไก่1ตัวนะครับ
ไก่หนึ่งตัวเครื่องเส้นอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
มีไก่ 1ตัวครับซึ่งอันนี้พอเสร็จพิธีแล้วก็เขาก็จะมอบให้ทางอาจารย์พราหมณ์ นะครับ
ครับผม ทีนี้ไอ้ขนมอะไรต่างๆที่อยู่ในชั้นอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับ
ใช่ครับก็เพื่อความ อุดมสมบูรณ์นะครับมีขนมนมเนยมีกล้วยคือเป็นตัวแทนของพวกพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ครับผม
นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารมีต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่เหมือนกันครับ
อืม
เราอยากใส่อะไรก็ แล้วแต่อันนี้คือไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับแต่หลักๆก็จะมีเนี่ยครับขนมนางเล็ดนะครับอันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นขนม
อืม
มีมาแต่โบราณนะครับเนาะ ทำได้ง่ายมีนางเล็ดครับใช่ครับมีขนมฝักบัวครับมีขนม
เป็นวัฒนธรรมแบบโบราณโบราณของนั้นส่วน อ่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกขนมอะไรเนาะ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็น
ครับขนมจอก
ขนมที่เหมือนกับโบราณโบราณเราเคยมีมาเนาะ
ครับส่วนมากก็คือจะเป็นขนมโบราณทั้งนั้นเลยครับนะจะ
แต่ถ้าสมัยใหม่อาจจะมีการปรับประยุกต์ก็ได้นะ
ครับปรับประยุกต์ก็ได้
อาจจะใส่พิซซ่าลงไปก็ได้
อันนี้ก็สุดแท้แต่กำลังของเจ้าภาพเลยครับ
<laughs> แล้วแต่ เนาะ แต่นี่ก็คือ
แต่คง
รูปแบบเดิมๆที่เราเคย
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่าง
ถ่ายทอดแล้วก็ประเพณีที่เราเคยปฏิบัติมาก็ต้องรักษาสิ่งที่เรียกว่าประเพณีเหล่านี้ไว้อะเนาะ
ครับ นะ ครับใช่ครับ
ตรงนี้นะครับไหหมายถึงอะไรครับพ่อพราหมณ์
ไหนี้นะครับไหนี้คือเราจะมีสัตว์นะครับนะมีสัตว์น้ำอยู่4ชนิด
อืม ครับผม
นะครับที่เราจะใส่ก็มีกุ้งหอยนะครับมีปู
อืม อืม
มีปลา
อืม
นะครับนะมีปูมีปลามี นี่ก็คือเพื่อนี่ก็คือเป็น สัตว์น้ำคือเพื่อเป็นตัวแทนของความ ชุ่มเย็น
อืมครับผม
นะครับชุ่มเย็นนะเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมาให้เหมือนสัตว์น้ำนะครับอย่า
ครับผมอืม อืม
มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ดอกไม้กระเชอมีอะไรไหมครับ
ครับ
อ้อยพวกนี้ก็
ครับนะ อ้อยกับต้นกล้วยนี้ถือว่าเป็น ไม้มงคลมาคู่บ้านอีสานเราเลยครับประเพณีถ้าไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชหรือที่มีงานพิธีสู่ขวัญนะครับก็จะต้องมีนะครับนะต้นอ้อยนะครับกับต้นกล้วยนะครับผูกติดกับ
ครับ อืม
เขาเรียกอะไรกระเชอนะครับนะ
ครับผม
จรอมนะถ้าเขมรก็เรียกจรอม
ดอกไม้ดอกดาวเรืองชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับรุ่งเรืองนะครับ
ครับมาดาวเรืองก็บ่งบอกอยู่แล้วครับมาเพื่อความ รุ่งเรืองนะครับ
ตรงนี้ครับถาดตรงนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องเส้นบรรพบุรุษนะครับเป็นเครื่องเส้นไหว้บรรพบุรุษ
ครับผม ครับ
นะซึ่งจะมีอยู่2ชุดนะครับก็คือฝั่
ครับผม ฝั่งด้านนี้ชุดหนึ่ง
ง ครับฝั่งผู้ชายฝั่ง
ฝั่งด้านนู้นชุดหนึ่ง
ผู้หญิงนะครับมาฝั่งผู้หญิงหนึ่ง นะครับ
ก็จะเหมือนกันนะครับมีน้ำส้มมีเหล้า
ใช่ครับก็มีครับหลักๆเครื่องเส้นไหว้มียาสูบมีไก่เนี่ยครับ
มียาสูบ
ครับนี่คือต้องจัดเหมือนกันทั้งสองชุดเลยนะครับ
ครับ บายสีก็จะเหมือนกันทั้งสองชุด
ครับบายสีก็จะเหมือนกันทั้งสองชุดนะ
นี่นะครับ
ครับ
ประเพณีพามาดูกัน ก่อนที่จะเข้าสู่นะครับเวลาในเรื่องของการที่จะ
ตะกี้ ครับเดี๋ยวเขาไปตะกี้เต้า
ทำประกอบพิธีพราหมณ์นะครับเวลาจะเริ่มเท่าไหร่ครับพ่อพราหมณ์
เราจะ คือยึดเอาเลขมงคลเนาะ09 09นะครับ9นาฬิกา9นาที
9:09 น.นะครับก่อนที่จะเข้าสู่
ครับ
การประกอบพิธีพราหมณ์ในเรื่องของการที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับเป็นประเพณีตรงนี้เขาเรียกว่าประเพณีอะไรครับประเพณีเขมรเนาะ
ครับ ครับประเพณีเขมรถิ่นไทยเราครับ
ประเพณีเขมร นี่ครับ ประเพณีเขมรก็จัดให้เลยครับพ่อพราหมณ์ก็จะมาทำหน้าที่อย่างที่บอกครับว่าพ่อพราหมณ์ปัจจุบันนี้ อายุน้อยๆเลยนะครับแต่ก็จะมีความรู้ในเรื่องพวกนี้เพราะว่าจะมีความถนัดในการจัดนอกจากนี้ก็ในเรื่องของ ทางศาสนพิธีครับพ่อพราหมณ์ก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้นะครับเนี่ยทางด้านนี้ตรงนี้นี่จัดไว้ให้เลย
ครับ
ด้านนี้นี่จะ เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับเนาะ
ครับอันนี้จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ สงฆ์
ตรงนี้คือยังไงครับนี่
ตรงนี้คือจะเป็นเรียกว่าคือ จะเป็นชุด ครับนะไอ้น้ำพระพุทธมนต์
อืม
นะครับจะมีน้ำพระพุทธมนต์ซึ่ง ความเชื่อของ ใน พื้นถิ่นนะครับในพื้นถิ่นบ้านเรานะเขาก็จะต้องมีเครื่อง
ครับ
บูชา พระพุทธมนต์นะครับบูชาพระพุทธมนต์คือจะสวดพระพุทธมนต์อะไรเราก็ต้องมีกรวยมีอะไรบูชา
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็มีเป็นความเชื่อเฉพาะถิ่นนะครับมันก็จะมีตั้งแต่กรวยนะครับมีข้าวสารนะครับมี มะพร้าว5 ลูกนะครับเรียกว่า
อืม
ถ้าเขมรเนาะผมแต่ภาษาไทยผมไม่รู้จะเรียกยังไงแต่เขมรคือเรียกสลาทอร์นะครับสลาทอร์ทอร์ก็คือแปลว่าพระธรรมนะครับแปลว่าพระธรรมซึ่งส่วนนี้ส่วนสลาทอร์เนี่ยก็คือแต่ละท้องที่ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อ่า
นะครับนะแต่ละอย่างอย่างบัวเชษเราก็คือจะใช้หลักๆอยู่2แบบคือ
ครับ
แบบที่1คือแบบที่เห็นนะครับคือจะใช้มะพร้าว5ลูก
อืม ครับ
นะครับใช้มะพร้าว5ลูกมะพร้าวก็มีเสียบใบมะพร้าวหรือใบขนุนหรือ ใบพลูนะครับหรือแล้วแต่นะครับแต่ละท้องถิ่นนะก็จะมีหมากหมากตัวนี้แหละคือเป็นที่มาของคำว่าสลานะครับสลาคือแปลว่าหมากสลาทรนะครับนี่คือแบบที่1 อีกแบบหนึ่งก็คือจะทำจากต้นกล้วยนะครับนะทำจากต้นกล้วยก็คือจะมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีต้นเล็กๆปักสี่มุมนะครับสี่ทิศนะครับนั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะใช้อยู่2แบบนะครับ
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม อืม อืม
นะขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายอย่างมะพร้าวหายากเราก็จะใช้เป็นแบบต้นกล้วยเอา
ปรับประยุกต์ได้ตามความเหมาะสมเนาะ
นะครับ ครับประยุกต์ได้ครับตามความเหมาะสม
ก็ประมาณว่าสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็มาจากวัสดุตามท้องถิ่นของเรา
ครับใช่ใช่ครับ
ขนมอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบโบราณเราเคยมีแบบนั้น
ใช่ครับ
ก็จะเป็นในรูปแบบดั้งเดิมแต่ถ้าสมัยใหม่ก็สามารถที่จะแบบปรับประยุกต์เอาไป
ครับผม ปรับประยุกต์เอาได้ครับตามความเหมาะสมครับคือ
อย่างเช่นพวกเหล้าพวกอะไรเนาะเราก็เป็นเหล้าแบบ
ครับ
ปัจจุบันที่เราขายกันอยู่เนี่ย
ใช่ครับ คือ
โอเคเลยนะครับ อันนี้ทางพราหมณ์ ทางพ่อพราหมณ์จัดให้หมดเลยครับก็
ครับ
คือจะรู้ในเรื่องของศาสนพิธีเหล่านี้คือทำเป็นประจำทำทุกวันอยู่นะครับก็จะมีงานอะไรพ่อพราหมณ์ก็จะรับงานในโซนไหนบ้างครับพ่อพราหมณ์นี่
ครับ หมายถึงยังไงฮะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีงานนั่นนู่นนี่ติดต่อพ่อพราหมณ์ได้ที่ไหนอำเภออะไรบ้าง
อ๋อครับก็ ถ้าติดต่อมาก็ไปได้ทุกที่ครับครับไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่เนาะ
ครับ
เนี่ยมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับพ่อพราหมณ์
มีครับผม
เบอร์อะไรครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็064ครับ941 2841นะครับ
064 941
941 2841ครับ
2841พ่อพราหมณ์ชื่อพ่อพราหมณ์อะไรครับ
ครับ ถ้าชื่อเล่นก็เป๊กครับ
ครับ
ครับชื่อเป๊ก
อยู่อำเภอบัวเชษนะครับเนาะ
ครับอยู่อำเภอบัวเชษครับ
ถ้าสนใจหรือถ้าสงสัยข้อมูลหรือต้องการที่จะ รับคำชี้แนะอยากจะขอคำปรึกษาก็ลองโทรไปสอบถามได้หรือถ้าอยากจะมี เกี่ยวกับงานมงคลต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อไปยังพ่อพราหมณ์ได้ครับเนี่ยจัดแจงให้อันนี้คืออย่างที่บอกว่า แต่ละพิธีเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่ต่างกันนะครับบางครั้งอาจจะแบบ
ครับ
เต็ม steam เลยก็ได้หรือเอาจะแบบพอดีก็ได้แล้วแต่เจ้าภาพนะขึ้นอยู่กับความพร้อมเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อพราหมณ์เป็นอย่างสูงครับที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่กับความพอใจ ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเริ่มพิธีกันเนาะช่วง
ครับ
สายๆขอบคุณมากครับผม